ทองอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากช่วยกันร้องฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากพี่คงให้ลำบากมาฝากทำไมเอาเสียงดังขึ้นอีกหน่อย แล้วไง จ้ะ จ้ะ ฉันรักเธอไม่ได้หวังก็โอยโอ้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 ย ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอกฉันรักจริงไม่ได้หวังหลอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้แต่คนนี้ ไม่มีส่งแน่เชื่อไหมไม่อยากไป ทำไม อย่าเข้าใจ ข้างหลังว่าไงนะ ผัวมีไหม ไม่มี ไม่มีเลย เอามอง เอาร่างเปลี่ยนแล้วหน้ามอง โอเคโอเค แสดงว่ามองก่อนพี่ใช่ไหม ได้เลยนะคะเอาละนะก่อนอื่นเลยเมื่อเรามาเจอกันอย่างแรกเลยนะคะสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนไทยก็คือ รอยยิ้มสยามเมืองยิ้มก่อนนะคะอย่างแรกเลยจะสอนให้ร้องเพลงยิ้มนะคะ อ่านเห็นไหมคะข้างบน เห็นไม่เห็นก็อ่านไปร้องตามนะคะเขาจะร้องว่าเบิกบานใจเมื่อเราอยู่พร้อมเพรียงกัน คืนชีวันร้องเพลงร่วมกันหันษาทุกคนยิ้มเราผ่องใส สุขใจเสียเป็นหนักหนา เริ่มใหม่ปีรอยยิ้มให้มีคุณค่ามันขยันยิ้มกันดีกว่าทุกวันเวลาสดชื่นรื่นรมมันขยันและยิ้มกันดีกว่าทุกวันเวลาสดชื่นรื่นรม ยิ้มยิ้มยิ้ม จ้ะ มายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ยปรบมือให้ตัวเอง เยี่ยมมากค่ะ อย่างแรกเลยต้องยิ้มคราวนี้เรามาเล่นท่ากัน